สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ แอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับ ถึงคิวซีรีส์ของ Into the Dark ซึ่งในตอนนี้จะมีชื่อเรื่องว่า A Nasty Piece of Work ที่บริษัท Finance Falcon Heart พนักงานที่มีชื่อว่าเท็ดได้พยายามทำทุกวิถีทางให้กับสตีเวนเจ้านายของเขาเพื่อแลกกับโบนัสประจำปี แต่สิ่งที่เขาทำนั้นมักจะไม่ได้ดั่งใจของเจ้านายอยู่เสมอ อย่างเช่นการเอาไม้กอล์ฟมาผิดประเภท และเมื่อเขาถูกเจ้านายปฏิเสธคำขอโทษ เท็ดได้เอาไม้กอล์ฟอันนั้นไปทุบกระจกห้องน้ำจนแตก จนกลายเป็นเรื่องนินทาของคนในบริษัท เมื่อถึงวันประกาศโบนัสประจำปี เจ้านายได้บอกข่าวร้ายว่าปีนี้จะไม่มีใครในบริษัทได้รับโบนัสพิเศษ แม้แต่กระทั่งตัวผู้บริหารเองก็ตาม เพื่อเป็นการตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นของบริษัท เท็ดจึงได้โทรศัพท์ไปบ่นกับเมีย เรื่องที่บริษัทไม่ยอมให้โบนัสเขาทั้งๆที่เขาทำงานมากกว่าใครเพื่อน เมียก็เลยบอกให้เท็ดใจเย็นลงก่อน และออกไปสูดอากาศที่ด้านนอก เท็ดที่เห็นเจ้านายของเขาเดินไปที่ระเบียง เขาก็ตัดสินใจเดินตามเจ้านายไป และหมายที่จะผลักเจ้านายให้ตกลงไปจากตึก แต่เจ้านายก็ดันหันกลับมาซะก่อน เจ้านายที่ถามกับเท็ดว่าเขามีอะไรหรือเปล่า เท็ดก็เลยอวยพรวันคริสต์มาสให้กับเจ้านาย เจ้านายจึงเรียกตัวเขาเข้ามาคุยใกล้ๆ ก่อนที่เจ้านายจะเฉลยว่าเขาได้เอาเงินโบนัสทั้งหมดของทุกคนในบริษัทเตรียมเอาไว้สำหรับจ้างผู้บริหารคนใหม่ เจ้านายได้ชักชวนเท็ดกับเมียให้ไปร่วมทานอาหารดินเนอร์ที่คฤหาสน์ของเขาเพื่อเป็นการพิจารณาในการรับตำแหน่งนี้ ระหว่างเดินทางไปที่คฤหาสน์เททัมเมียของเท็ดได้บ่นสามีของเธอว่าเขาขาดความมั่นใจ จนอาจจะทำให้คู่แข่งที่ประจบอย่างเควินคว้าเอาตำแหน่งผู้บริหารไปครอง เธอมาที่นี่เพื่อสนับสนุนเขาเพื่อให้เขาได้เลื่อนตำแหน่ง เมื่อขับเข้ามาถึงคฤหาสน์เท็ดได้สังเกตเห็นว่าไม่มีรถใครมาร่วมงานนี้เลย แต่เขาดันเห็นคนใส่สูทสีขาวแอบมองพวกเขาอยู่ที่ด้านบนของบ้าน ก่อนที่รถปอร์เช่คันงามของเควินจะขับเข้ามาตามไปรายต่อไป เมียของเท็ดได้ถามกับเท็ดว่าทำไมเควินถึงมีรถหรูขับ ทั้งๆที่เขาอยู่ในตำแหน่งเดียวกับสามี แถมยังมีเงินเดือนเท่ากันอีกด้วย เจ้านายดูจะชอบพอเมียของเควินมากๆ เพราะเธอแต่งตัวดูดีกว่าเททัมซึ่งเควินก็ได้แนะนำเมียของเขาให้ทุกคนได้รู้จัก โดยที่เธอมีชื่อว่ามิสซี่ ก่อนที่กีวีเมียของเจ้านายจะเดินมาเชิญทุกคนให้เข้าไปภายในบ้าน เจ้านายได้บอกกับทุกคนว่าในงานปาร์ตี้คืนนี้มีแค่พวกคุณทั้งสองคู่ที่ถูกเชิญมาร่วมงานเท่านั้น กีวีได้อธิบายกับทุกคนว่าเธอต้องการความเป็นส่วนตัว เท็ดก็เลยถามเรื่องคนชุดขาวที่อยู่บนบ้าน ว่าคนพวกนั้นเป็นใครกัน แต่สองสามีภรรยาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เจ้านายได้เอาเหล้าอย่างดีมาเสิร์ฟให้พวกลูกน้อง ก่อนที่เมียของเขาจะเหน็บว่าอย่าให้เธอจับได้ว่าเจ้านายนั้นแอบกุ๊กกิ๊กอยู่กับพวกสาวๆ เท็ดได้ชักชวนเจ้านายคุยเรื่องปืนโบราณที่ได้แขวนอยู่บนผนัง เจ้านายก็เลยโม้ให้เขาฟังว่านี่เป็นปืนเก่าสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเมียเจ้านายก็พูดขัดอีกว่าทำไมถึงไม่บอกพวกเขาไปด้วยเลยล่ะ ว่าคุณเองเป็นพวกเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เท็ดก็เลยชวนเจ้านายคุยเรื่องดาบเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศแทน เจ้านายก็เลยอธิบายว่าดาบนี้ได้มาจากยุคสงครามกลางเมือง และครอบครัวของเขาเคยใช้มันแค่ครั้งเดียว ในตอนที่กีวีจะใช้มันตัดอัณฑะของเขาออกทำให้กีวีหัวเราะออกมาเสียงดังลั่น เควินที่นั่งอยู่ข้างๆได้ถามเจ้านายว่าภาพวาดบนผนังนั้นเป็นภาพวาดของโรมใช่ไหม เขาบอกกับเจ้านายว่าเขากับเมียเคยไปฮันนีมูนด้วยกันที่นั่นทำให้เททัมอุทานออกมาว่าโรงแรมเนี่ยนะทำให้มิสซี่เมียของเควินหัวเราะเยาะเย้ยเธอที่เททัมไม่รู้จักกรุงโรมประเทศอิตาลีก่อนที่เธอจะบอกกับเททัมว่ากรุงโรมหรือโรมเป็นชื่อเมืองในอิตาลีจ้ะไม่ใช่โรงแรมอย่างที่เททัมเข้าใจกีวีได้พูดจาเหน็บสามีอีกว่าสามีของเธอนั้นมัวแต่สนใจงานและไม่สนใจครอบครัวเจ้านายก็เลยบอกให้เมียหยุดพูดและให้เธอทำตัวดีๆเพราะที่บ้านของเราวันนี้มีแขกทั้งสองสามีภรรยาเริ่มทะเลาะกันและเริ่มพูดจาปั่นประสาทพวกลูกน้องระหว่างนั่งทานดินเนอร์เมียของเจ้านายได้เดินเข้าไปหยิบหน้ากากและภาพถึงความสวยงามสมบูรณ์แบบที่ทำให้เธอมาถึงจุดนี้ได้เจ้านายก็เลยช่วยยืนยันว่าของมันแน่อยู่แล้วเพราะเขามีใบเสร็จค่าศัลยกรรมทุกส่วนในร่างกายของเธอเลยเมียที่ถูกพูดประจานได้จัดการขว้างหน้ากากใส่สามีก่อนที่เธอจะชักชวนทุกคนดื่มต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่ภายในโต๊ะอาหารเจ้านายถามกับเควินว่าเขาคิดยังไงกับวิกฤตโลกร้อนเควินก็เลยตอบว่าเขาไม่เคยสนใจเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องที่ไกลตัวเกินไปเจ้านายก็เลยแย้งว่ามันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ได้ถ้าในอีก10หรือ20 ปีข้างหน้าโลกนี้อาจจะขาดแคลนเหล้าหรือไวน์และเมื่อถึงตอนนั้นเขาก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วกีวีได้ถามเมียของเท็ดว่าเธอทำงานอะไรเททัมเมียของเท็ดก็เลยตอบว่าเธอทำงานเป็นพนักงานไกล่เกลี่ยของบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งแต่งานของเธอนั้นยังไม่หนักเท่ากับสามีที่ต้องทำงานถึงเที่ยงคืนทุกวันซึ่งมิสซี่ก็พูดเสริมขึ้นมาว่าสามีของเธอก็ทำเช่นกันเมียของเจ้านายก็เลยหันไปถามเควินว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่าทำให้เควินตอบแบบขอไปทีเหมือนว่าเขามีความลับมิสซี่ที่พูดจาดูถูกเททัมว่าเธอแต่งตัวดูเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงก่อนที่เธอจะบอกให้เมียของเจ้านายพาเธอไปที่ห้องน้ำเท็ดที่โมโหแทนเททัมได้บอกกับเมียว่าเหมือนพวกเราถูกเชิญมาที่งานนี้เพื่อให้คนพวกนี้ดูถูกพวกเราพวกเราควรจะขอตัวกลับบ้านน่าจะดีกว่าเควินที่แอบฟังอยู่ก็ได้บอกกับเท็ดว่าถ้าแกขี้ขลาดนักก็เชิญกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวตอนเช้าฉันจะพาเมียของแกไปส่งให้ฟากของกีวีที่เดินมาส่งมิสซี่แค่ครึ่งทางก่อนที่เธอจะแกล้งพูดทีเล่นทีจริงว่าทรัพย์สินทั้งหมดภายในบ้านหลังนี้ล้วนแล้วแต่ได้มาจากการฆาตกรรมมีคนแปลกหน้าซ่อนอยู่ในผนังของบ้านหลังนี้เมื่อเมียของเจ้านายเดินกลับมาเธอก็ได้สั่งให้เททัมไปชงเหล้ามาให้ก่อนที่จะเข้ามานั่งใกล้กับเท็ดเจ้านายได้ถามเควินว่าเห็นเมียของเขานั่งใกล้กับเท็ดใช่ไหมเควินก็เลยบอกว่าใช่เขานึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้าเมียของเจ้านายนอกใจเขาจะเป็นยังไงเจ้านายก็เลยพูดติดตลกว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วเขาควรยิงเมียทิ้งเลยจะดีไหมเจ้านายได้ถามความลับของเควินเพื่อเป็นบททดสอบเควินก็เลยบอกว่าเขาจะมีรถหรูอย่างเดียวไม่ได้แต่เขาจำเป็นต้องมีเมียที่สวยเพื่อคอยมาเชิดหน้าชูตาด้วยเขารู้อยู่แล้วว่ามิสซี่นั้นโง่มากขนาดมหาวิทยาลัยเธอก็ยังเรียนไม่จบเลยทั้งๆที่เป็นเอกวิชาไพ่ทาโร่ฟากเมียของเจ้านายก็พยายามที่จะเล้าโลมเท็ดและพูดชมเขาเรื่องที่เขาระเบิดอารมณ์มาไม้กอล์ฟตีกระจกกีวีได้เล้าโลมเท็ดต่อไปเรื่อยๆจนเท็ดทนไม่ไหวต้องลุกเดินไปหาเมียเจ้านายได้ระเบิดอารมณ์ใส่เมียของตัวเองและด่าหาว่าเธอเป็นนางร่านที่นอนกับผู้ชายไม่เลือกหน้าทั้งสองสามีภรรยาได้พูดจามีปากเสียงกันแถมยังพูดจาดูถูกคนอื่นว่ามีฐานะทางสังคมที่ต่ำกว่าเจ้านายคิดจะเอาปืนจากผนังมายิงเมียเควินก็พยายามที่จะร้องห้ามเขาเอาไว้เจ้านายก็เลยใช้ตำแหน่งมาต่อรองว่าถ้าเควินยอมให้เขายิงเมียเขาจะได้ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารพร้อมกับเงินโบนัสอีก100,000 ดอลลาร์รวมไปถึงการพักร้อนอีก1 สัปดาห์ด้วยเควินจึงยอมถ่ายให้เจ้านายเจ้านายได้คว้าปืนลูกซองไปยิงระเบิดหัวสมองเมียจนทำให้ทุกคนภายในงานต่างพากันร้องตกใจเท็ดได้บอกให้เจ้านายของเขาวางปืนลงทำให้เจ้านายหลุดออกมาจากภวังค์เขาตกใจและขอร้องให้คนอื่นช่วยเททัมพยายามคิดที่จะแจ้งตำรวจแต่เจ้านายของสามีก็ห้ามเธอเอาไว้เขาบอกว่าถ้าเขาติดคุกทุกคนจะสูญเสียทุกอย่างไป ทั้งหน้าที่การงานและรวมไปถึงเงินทอง ขณะที่เททัมกำลังจะโทรศัพท์ เควินก็ได้เข้าไปแย่งโทรศัพท์แล้วบอกกับเจ้านายว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุ เจ้านายนั่งทำความสะอาดปืนแล้วเกิดปืนลั่น เจ้านายก็เลยแย้งว่าใครบ้าจะมาทำความสะอาดปืนตอนนี้ เหตุผลมันฟังดูไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย เควินก็เลยเสนอแผน2ว่างั้นเมียเจ้านายก็ฆ่าตัวตาย เท็ดก็เลยพูดแย้งว่าฆ่าตัวตายได้ยังไง ไม่มีใครเขายิงตัวตายจากทางด้านหลังกันหรอก เควินเคยศึกษาเรื่องวิถีกระสุนปืนบ้างไหม เจ้านายได้บอกกับทุกคนว่าข้อเสนอของใครดีที่สุด และสามารถช่วยเขาให้รอดพ้นจากคุกได้ เขาจะยกตำแหน่งรองบริษัทนี้ให้เลย เควินก็เลยบอกว่างั้นเป็นการป้องกันตัวล่ะ เจ้านายก็เลยบอกว่าไร้สาระ เธอถูกยิงจากทางด้านหลังนะ หัวหน้าได้หันมาถามเท็ดว่าเขาคิดว่ายังไง ซึ่งภรรยาของเท็ดก็พยายามที่จะห้ามสามีเอาไว้ว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เท็ดก็ไม่ยอมฟังเมียและเสนอไปว่าเจ้านายนั้นเข้าใจผิดคิดว่าเมียเป็นผู้บุกรุกเลยตัดสินใจยิงเมียทิ้งโดยที่ไม่ดูให้ดีก่อน ซึ่งเควินก็บอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้ และเสนอให้เจ้านายจัดการทำลายศพซะ เมียที่เตือนสติเท็ดว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เดี๋ยวเขาจะได้กลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการฆาตกรรม เจ้านายได้บอกให้ใครสักคนเดินเข้าไปดูศพเมียของเขาว่าเธอตายสนิทแล้วหรือยัง เควินที่กล้าๆกลัวๆก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปดู ก่อนที่เมียของเจ้านายจะฟื้นขึ้นมา แล้วถามกับเควินว่าเครื่องดื่มของฉันอยู่ไหน เจ้านายที่เฉลยกับทุกคนว่านี่เป็นแค่การแกล้งเอากันเล่นเพื่อดูท่าแท้ของแต่ละคน และดูไหวพริบสติปัญญาว่าพวกเขามีการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้ายังไง เจ้านายได้เฉลยกับทุกคนว่าการที่ทำแบบนี้มันทำให้เขาได้รู้จักลูกน้องของตัวเองมากยิ่งขึ้น ดีกว่าต้องมานั่งสัมภาษณ์งานทั้งสัปดาห์อีกด้วย สิ่งที่ดีที่สุดในการตัดสินใจจะเลือกใครสักคนให้เข้ามารับตำแหน่งที่สำคัญ ก็คือวิธีการที่คนเหล่านั้นเลือกใช้ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านี่แหละ เจ้านายได้บอกกับเท็ดว่าครั้งนี้เขาเป็นฝ่ายชนะ แต่เมียของเท็ดก็รู้สึกไม่เห็นด้วย และบอกว่าการทดสอบแบบนี้มันผิดจรรยาบรรณแต่เธอก็เลือกที่จะอยู่ในงานต่อไปเพื่อสนับสนุนสามี เจ้านายได้พาตัวทุกคนมาที่ห้องสมุด ก่อนที่กีวีที่เปลี่ยนชุดแล้วจะเดินตามมา เจ้านายได้ถามเท็ดกับเควินว่าเพราะอะไรคู่แข่งของตัวเองถึงไม่สมควรได้รับงานนี้ เท็ดก็เลยอธิบายว่าภายใต้สูทที่ดูดี เควินเป็นคนที่ไร้ความสามารถ และขาดจิตวิญญาณในการทำงาน คนที่อยู่ตำแหน่งต่ำกว่าเขาไม่เคยมีใครรู้จักเขา แถมคนที่อยู่สูงกว่ายังพูดจาดูถูกเควินว่าเขามันปัญญาอ่อนอีกด้วย เควินก็เลยอ้างว่าสาเหตุที่เขาทำแบบนี้ มันจะช่วยทำให้เขาดูกลมกลืน และเข้ากับผู้คนได้ง่าย เควินได้บอกกับเท็ดว่าคิดดูว่าเขาอยากแต่งตัวหรูๆหรือขับรถสปอร์ตที่ไม่มีปัญญาจ่าย แต่การเป็นผู้บริหารนั้นภาพพจน์คือสิ่งสำคัญ ลูกน้องจะได้ให้ความเคารพยำเกรง เจ้านายจึงได้ถามกับเควินว่าแล้วข้อเสียของเท็ดล่ะ เควินก็เลยเล่าให้ฟังว่าเท็ดมันก็แค่คนปอดแหกคนหนึ่งขณะสถานการณ์ก่อนหน้านี้มันยังชวนเมียกลับบ้านเลย เท็ดเป็นพวกขี้แยใจไม่สู้ และไม่เหมาะเป็นผู้บริหารด้วยประการทั้งปวง เจ้านายได้ถามกับเท็ดว่าจริงหรือเปล่า ที่เขาจะเอาทุกเรื่องของบริษัทไปปรึกษากับภรรยาเสมอ เท็ดก็เลยยอมรับว่าจริง เจ้านายก็เลยถามต่อไปอีกว่า แล้วคุณมีความลับอะไรกับเมียบ้างไหม เท็ดก็เลยบอกเจ้านายว่าไม่เคยมี เจ้านายก็เลยหันไปถามเควินว่าคุณล่ะ เควินก็เลยบอกว่าเขาเองก็ไม่มีเช่นกัน เมียของเขารู้จักเขาดีทุกซอกทุกมุม เจ้านายก็เลยถามเควินซ้ำว่าแน่ใจนะ ก่อนที่เจ้านายจะจัดการเล่นคลิปเสียง ที่เควินแอบนินทาเมียให้เจ้านายฟัง ว่าเธอเป็นคนโง่และดีแต่สวยไปวันๆทำให้มิสซี่ถึงกับร้องไห้ออกมาแล้ววิ่งหนีขึ้นไปชั้นบน ขณะที่อยู่ภายในห้องน้ำมิสซี่ก็สังเกตเห็นคนแปลกหน้าที่แอบดูเธอหลังชั้นวาง เจ้านายของสามีได้ตามมาเคาะประตูเรียกเธอ มิสซี่ได้บอกกับเจ้านายว่าสามีของเธอต้องการตำแหน่งนี้มาก เพื่อปลดภาระหนี้สินของครอบครัว และเธอก็ยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อช่วยเขา เจ้านายก็เลยถามกลับไปว่ายอมทำได้ทุกอย่างจริงหรือเปล่า ก่อนที่เจ้านายจะจูบไปที่มิสซี่ เจ้านายได้ชักชวนมิสซี่ให้มามีอะไรกันเพื่อแลกกับตำแหน่งผู้บริหารของเควินแต่มิสซี่ก็ไม่กล้าพอและวิ่งหนีไปหาสามีเควินรีบขอโทษภรรยาของเขาที่เขาพูดจาไม่ดีซึ่งมิสซี่ก็บอกสามีของเธอว่าไม่เป็นอะไรกีวีที่เห็นสามีกระดิกระดาผิดปกติจึงได้ถามกับเจ้านายว่าคุณไปทำอะไรมากับแม่สาวน้อยคนนั้นเจ้านายก็เลยบอกเมียว่าคุณจะจู้จี้อะไรกันนักกันหนาตลอด 25 ปีที่แต่งงานกันมาผมยอมให้คุณผ่านเงินเล่นไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่โดยที่ไม่เคยถามคุณเลยสักคำกีวีที่ถูกแหกหน้าได้คว้าปืนขึ้นมาคิดที่จะยิงสามีเควินก็เลยบอกว่าเธอไม่กล้าทำหรอกและอีกอย่างปืนพวกนี้ก็เป็นปืนที่ใช้ในการแสดงกีวีก็เลยบอกให้เควินยกมือขึ้นเพื่อให้เขาลองพิสูจน์ดูว่าเธอเอาจริงไหมทำให้เควินหัวเราะออกมาและบอกว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ควรจะหันไปเอาดีในฮอลลีวูดกีวีได้จัดการลั่นไกปืนจนทำให้ลูกกระสุนพุ่งทะลุผ่านมือของเควินทำให้มิสซี่ที่เห็นแบบนั้นถึงกับอ้วกแตกสองสามีภรรยาได้บ่นกับเควินว่ามันจะมีไอ้บ้าคนไหนที่เอามือไปขวางลูกกระสุนปืนเททัมที่เห็นท่าไม่ดีจึงคิดที่จะโทรแจ้งตำรวจแต่เควินก็เข้ามาขวางเธอเอาไว้อีกแล้วเควินได้ขอร้องกับเททัมว่าเขาไม่เป็นอะไรเพราะกลัวว่าเขาจะไม่ได้งานนี้เท็ดที่รับรู้ได้ถึงความไม่ชอบมาพากลจึงได้ชักชวนเมียของเขากลับบ้านซึ่งในตอนแรกเททัมก็ตั้งใจที่จะกลับไปพร้อมกับเท็ดแต่เมื่อเธอได้ยินมิสซี่พูดจาดูถูกเธอว่าเป็นพวกบ้านนอกใจสอบปัญญาอ่อนจึงทำให้เททัมเปลี่ยนใจและบอกกับสามีว่าเธอจะอยู่ที่นี่ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะได้งานนี้เมียของเจ้านายได้ขู่ที่จะฆ่าตัวตายโดยการใช้ผ้าพันคอไปพันกับรูปปั้นเธอตัดพ้อว่าเจ้านายไม่เคยแคร์เธอเลยเททัมก็เลยบอกให้เจ้านายไปง้อภรรยาของเขาซึ่งเจ้านายก็ได้อธิบายว่ากีวีชอบขู่ที่จะฆ่าตัวตายหลายครั้งแล้วตั้งแต่พวกเขาสูญเสียลูกชายไปในอุบัติเหตุกีวีก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าและขู่ที่จะฆ่าตัวตายกับเขาอยู่บ่อยครั้งเมียของเจ้านายได้บอกกับเททัมว่าสามีของเธอเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มองเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมเขาไม่เคยรักใครเลยนอกจากตัวเองกีวีได้บอกให้เททัมไปเอาผ้าขนหนูมาให้เธอแต่เททัมก็บอกกับกีวีว่าเธอเห็นแต่กล่องทิชชู่เมียของเจ้านายก็เลยบอกให้เททัมควานมือหาลงไปให้ลึกหน่อยมีใครบางคนได้มาคว้ามือของเททัมเอาไว้ก่อนที่เททัมจะกระชากมือกลับแล้วรีบวิ่งหนีไปเท็ดได้ถามกับเมียว่าเกิดอะไรขึ้นภายในนั้นซึ่งเททัมก็บอกกับเท็ดว่ามีใครบางคนซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังนี้มิสซี่ที่เคยเห็นเหมือนกันแต่เธอกลับบอกเททัมว่าสงสัยเททัมจะเมาจนประสาทหลอนไปแล้วซึ่งเจ้านายก็สนับสนุนคำพูดของมิสซี่ว่าเททัมน่าจะเจอผีของบ้านหลังนี้เข้าให้แล้วเมื่อกลับเข้ามาข้างในเท็ดได้ขอโทษเมียที่เขาไม่เชื่อใจเธอเมียก็เลยอธิบายกับเท็ดว่าในคืนนี้ไม่ใช่คืนคัดเลือกพนักงานธรรมดาซะแล้วเจ้านายได้เดินมาหามิสซี่เพื่อสอบถามอาการของเควิน เควินก็เลยบอกว่าเขาสบายมากคนแบบเขานี่แหละที่เจ้านายต้องการคนที่พร้อมที่จะสู้จริงๆในสนามรบเจ้านายก็เลยยุให้เควินลองใส่ชุดเกราะอัศวินดูเจ้านายได้จัดการชี้แจงจุดประสงค์ที่เชิญทุกคนมาที่นี่เพราะเขาต้องการควบตำแหน่งของทั้งสองคนให้สูงขึ้นกว่าเดิมและเหลือเพียงแค่ตำแหน่งเดียวหนึ่งคนในพวกเขาจะได้รับตำแหน่งผู้บริหารใหญ่และอีกหนึ่งคนที่เหลืออยู่จะต้องถูกไล่ออกจากบริษัทงานนี้ไม่มีคำว่าเสมอตัวมีแค่แพ้กับชนะเท่านั้นเท็ดที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำให้เขาไม่พอใจและด่าว่าสองสามีภรรยาว่าจัดฉากบ้าๆแบบนี้ขึ้นมาทำไมพวกเขากุเรื่องทุกอย่างทั้งเรื่องตำแหน่งที่ว่างและรวมไปถึงการตายของลูกชายจึงทำให้กีวีตบหน้าเท็ดไปหนึ่งฉาดมิสซี่ได้ถามกับเควินว่าการกลับบ้านหลังเที่ยงคืนทุกวันหมายความว่ายังไงซึ่งเท็ดก็ได้เฉลยให้มิสซี่ฟังว่าจริงๆแล้วเขาไม่เคยเห็นเควินอยู่ในที่ทำงานด้วยกันกับเขาเลยเขาน่าจะมีอะไรปิดบังมิสซี่อยู่แน่ๆซึ่งเควินก็พยายามที่จะเถียงกลับแต่เขาก็ถูกเจ้านายพูดแทรกขึ้นมาว่าถ้าเจ้านายเสนอให้เขาฆ่าเมียเพื่อแลกกับตำแหน่งทุกอย่างเควินกล้าพอที่จะทำไหม เควินนิ่งไปสักครู่หนึ่งเหมือนกับเขายอมทำมิสซี่ที่เห็นแบบนั้นก็เลยสาดเหล้าใส่หน้าของเควิน เควินก็เลยถามเมียของเขากลับไปว่าถ้าเธอได้ข้อเสนอแบบเดียวกันเธอจะทำไหมล่ะจึงทำให้มิสซี่ดูอึ้งไปสักพักเจ้านายได้พาตัวเควินไปที่เก้าอี้นวดเพื่อสงบสติอารมณ์เท็ดได้ถามกับเจ้านายของเขาว่าในชีวิตของเจ้านายเคยเสียสละอะไรบ้างไหมเมียของเจ้านายก็เลยเข้ามาตอบแทนว่าสามีของเธอเสียสละแน่นอนและเสียสละมามากแล้วด้วยเขาแทบไม่เคยได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเลยมีอยู่มาวันหนึ่งที่ลูกรู้ข่าวว่าพ่อกลับมาที่บ้านเขาจึงได้แอบขโมยรถของครูที่โรงเรียนเพื่อขับกลับมาที่บ้านของตัวเองเขาขับรถไปท่ามกลางความมืดและประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตก่อนหน้าที่จะถึงตัวบ้านเพียงแค่ไม่กี่ไมล์เท็ดก็เลยพูดสวนขึ้นมาว่าคนพวกนี้โกหกเททัมก็เลยถามเท็ดว่าถ้าคิดว่าพวกเขาหลอกลวงจริงๆแล้วทำไมพวกเราถึงยังอยู่ที่นี่ต่อไปเจ้านายได้พูดแทรกขึ้นมาว่าคืนนี้พอแค่นี้และการประกาศผลว่าใครจะได้ตำแหน่งจะเกิดขึ้นในวันจันทร์เจ้านายได้พาตัวเควินเดินไปดูงานโบราณที่เป็นค้อนกับทั่งเหล็กในสมัยก่อนเจ้านายได้ยุยงให้เควินจัดการใช้ค้อนฆ่าเท็ดซะขณะที่เท็ดกำลังจะออกไปสตาร์ทรถกลับบ้านเขาก็ได้เห็นใครบางคนซ่อนตัวอยู่บนบ้านอีกแล้วเท็ดจึงได้ตัดสินใจวิ่งกลับเข้าไปดูเควินที่อยู่ในชุดเกราะนักรบได้ตามมาใช้ค้อนฟาดใส่หัวของเท็ดโชคยังดีที่ค้อนอันนั้นไม่ได้ทำมาจากเหล็กจึงทำให้มันหักครึ่งท่อนเท็ดได้วิ่งหนีเควินที่กำลังคลุ้มคลั่งจนได้พบกับเจ้านายที่ยื่นปืนมาให้เขาเลือกเท็ดจัดการยิงปืนไปที่แจกันเพื่อขู่เควินว่าอย่าเข้ามาใกล้เขามากกว่านี้เจ้านายก็เลยยุยงเท็ดให้จัดการยิงเควินซะและเรื่องราวบ้าๆนี้จะได้จบลงสักทีแต่เท็ดก็ตัดสินใจไม่ยิงและเดินกลับไปหาเมียทำให้เจ้านายรู้สึกผิดหวังมากที่เท็ดไม่กล้าลั่นไกเท็ดได้บอกกับเมียของเขาว่าทางเดียวที่เราจะชนะเกมนี้ก็คือการไม่เล่นไปตามเกมของสามีภรรยาสุดโรคจิตเท็ดได้ขอโทษเมียของเขาและชักชวนเมียกลับบ้านก่อนที่เมียของเจ้านายจะเดินมาพร้อมกับชายหนุ่มในรถเข็นซึ่งเขามีชื่อว่าจิมแท้จริงแล้วจิมลูกชายของเจ้านายยังไม่ตายเพราะอุบัติเหตุแต่เท็ดกลับดูตกใจเป็นพิเศษเหมือนกับว่าเขารู้สึกผิดเควินได้บอกกับเจ้านายว่าเท็ดไม่กล้าฆ่าเขาแบบนี้เขาไม่มีคุณสมบัติในการเป็นผู้บริหารแล้วเจ้านายก็เลยบอกว่าใช่ก่อนเอาเหล้ามากรอกปากให้ลูกชายดื่มเท็ดได้บอกให้เจ้านายหยุดการกระทำนั้นซะและพยายามที่จะใช้ปืนขู่พวกเขาเท็ดได้บอกกับเจ้านายว่าชายหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าแดเนียลไม่ใช่จิมอย่างที่เมียเจ้านายอ้างเท็ดได้เล่าย้อนกลับไปว่าก่อนหน้าที่เขาจะแต่งงานกับเททัมเจ้านายได้สั่งให้เขาเอาของขวัญวันครบรอบไปให้เมียเขาเร่งขับรถไปในความมืดและชนเข้ากับแดเนียลที่กำลังขี่จักรยานอย่างจังในตอนนั้นเท็ดไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาชนเข้ากับอะไรเพียงแค่อยากจะไปส่งของขวัญให้ทันเวลาซึ่งในเวลาต่อมาแดเนียลที่ถูกส่งตัวไปบำบัดและต้องการมาเป็นคนนั่งรถเข็นตลอดชีวิตเจ้านายได้บอกให้เท็ดลงมือฆ่าแดเนียลซะเพื่อช่วยให้เขาพ้นทุกข์แต่เท็ดก็ปฏิเสธที่จะทำเพราะเขามองว่าชีวิตคนไม่ใช่ผักปลาเควินได้เข้าไปคว้าปืนจากเท็ดและบอกว่าเขาจะทำเองเท็ดได้เข้าไปขวางเควินเอาไว้แล้วบอกกับเควินว่าถ้าหากคืนนี้จะต้องมีใครต้องตายก็ขอให้เป็นเขาเองเควินจึงได้ตัดสินใจลั่นไกใส่เท็ดแต่กลับกลายเป็นว่ามันเป็นกระสุนเปล่าเจ้านายก็เลยบอกกับเควินว่าปืนกระบอกนี้บังคับเปลี่ยนกระสุนด้วยรีโมทตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นกระสุนจริงให้แล้วและบอกให้เควินลองยิงไปที่หัวแรดดูเจ้านายส่งปืนอีกกระบอกให้กับเท็ดและสั่งให้เท็ดยิงเควินซะเพื่อปกป้องชีวิตของตัวเองเอาไว้ปรากฏว่าในปืนของเท็ดนั้นมีกระสุนจริงจึงทำให้เควินถูกยิงเข้าที่หัวไหล่เจ้านายได้เฉลยกับเท็ดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เควินเลื่อนตำแหน่งตั้งแต่แรกแต่เขาต้องการทดสอบการตัดสินใจของเท็ดเท่านั้นเจ้านายได้บอกกับเท็ดว่าให้จัดการฆ่าเควินซะและรับตำแหน่งผู้บริหารของบริษัทไป นี่ไม่ใช่การล้อเล่น เททัมที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงได้เข้าไปคว้าปืนจากสามี แล้วจัดการยิงเข้าใส่เจ้านาย ที่พยายามพูดปั่นประสาทให้ลูกน้องฆ่ากันเอง แดเนียลที่เห็นคนตายก็ตกใจหายไปง่อยทันที ก่อนที่จะรีบวิ่งหนีขึ้นบ้านไป เมียของเจ้านายโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ที่เททัมลงมือฆ่าสามีของเธอ ก่อนที่จะด่าเททัมว่าอีบ้านนอก และพุ่งตรงเข้าไปทำร้าย แต่เธอก็ถูกเททัมยิงสวนจนตายไปด้วยอีกคน เททัมได้ชักชวนทุกคนให้หนีออกไปจากบ้านหลังนี้ ก่อนที่แดเนียลจะโผล่ออกมาแล้วถามกับทุกคนว่าสถานการณ์ปลอดภัยดีแล้วหรือยัง เท็ดได้ต่อว่าแดเนียลที่แกล้งทำเป็นง่อย จนทำให้เขาหลงเชื่อว่าเขาทำความผิดจริงๆ กลุ่มคนใส่หน้ากากในชุดสูทสีขาวได้โผล่ออกมา แล้วจัดการถอดหน้ากากของแต่ละคนออก เผยให้เห็นว่าพวกเขาคือบรรดาหุ้นส่วนของบริษัท ทุกคนต่างดีใจที่เห็นว่าเจ้านายและเมียของเจ้านาย ถูกเททัมฆ่าตายในคืนนี้ เพราะทั้งสองคนโกงเงินบริษัทไปทั้ง 40 ล้าน ตามแผนที่เจ้านายได้วางเอาไว้ เขาเลือกเท็ดให้กลายมาเป็นตัวตายตัวแทนของเขา เพื่อแบกรับหนี้สินทั้งหมดแทน แต่แผนการของเจ้านายนั้นผิดพลาด ซึ่งถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ของวันคริสต์มาสชัดๆ เท็ดก็เลยถามพวกหุ้นส่วนว่าตำแหน่งผู้บริหารคนใหม่ไม่ได้มีอยู่จริงใช่ไหม พวกหุ้นส่วนก็เลยบอกว่าใช่ แต่ตอนนี้มันมีว่างตำแหน่งหนึ่งแล้ว และคนที่เหมาะสมที่สุดกับตำแหน่งนี้นั้น ก็คือเททัมเมียของเท็ดนั่นเอง พวกหุ้นส่วนได้ตัดสินใจเลือกเททัมให้มารับตำแหน่งประธานของบริษัทฟ a ลคอนฮาร์ดเธอมีการตัดสินใจที่ดีกว่าใครเพื่อน แถมยังฆ่าตัวปัญหาของบริษัทที่คอยกัดกินบริษัทมาอย่างนมนาน อย่างเจ้านายของเท็ดการตัดสินใจที่ดีของเททัมได้ช่วยชีวิตทุกคนเอาไว้ และทำให้ทุกคนรอดตายในยามหน้าสิ่วหน้าขวาน เพราะงั้นในที่นี้ไม่มีใครอีกแล้ว ที่จะเหมาะสมไปมากกว่าเธอ ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ที่สุดของที่สุดแห่งความสลับซับซ้อนพลิกไปพลิกมาตลอดทั้งเรื่อง เป็นอีกหนึ่งตอนในซีรีส์ Into the Dark ที่ถูกโหวตว่าดีที่สุดจากทั้งหมด 24 ตอนของมัน ซึ่งผมก็เห็นด้วย ขนาดผมเล่าเองก็ยังสนุกไปด้วยเลย ในตัวหนังจะมีมุกจิกกัดและรวมไปถึงมุกเสียดสีแทรกมาเป็นระยะตลอดทั้งเรื่อง ผนวกเข้ากับบทที่เฉียบมากๆ จึงทำให้เป็นอีกหนึ่งตอนจากซีรีส์ Into the Dark ที่คุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้ง